โบพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูพุ่นน่ะเลิศสมันกันเลยหิมะกินน้ำกันพี่น้องพุ่นน่ะ เลิศบ่ กระดูกหมูกระดูกหมู น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูนะคะหิมะบัดที่นี่พี่น้องมาใจพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่บ่เลิศสมันแตนเลย ก๋วยเตี๋ยวอุ้ยที่เอาก๋วยเตี๋ยวอ่างผัดเอาโคกกันน้ำแข็งอ่างพุ่นน่ะ ผักเต็มถ้วยคือเกาก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูเส้นมีผักหลายๆโบเลยสมันแตนเลยก่อนอื่นเปิดโคกกัน นี่ อากาศดี21องศามื้อนี้ลมวี่วี่แดดออกแซ่แลตาผาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เลิศสมันแตนเลย ว่าสิพากันไปย่างไปบ่ได้ดอกเพราะลมมันแห้งพัดลมมันแห้งเพิ่นบ่ให้ไปย่างเพราะหยังบ่ต้นไม้มันหลายต้นไม้มันสิล้มทับข้อหักนะเลิศสมันแตนเลยเชียโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คน สะใจถึงใจเจ้าแล้วยายชมพู <laughs> เลิศสมันแตนเลย โคกซิโร่ กินแล้วบ่อ้วนแฟนคลับว่ายายกินเยอะทำไมไม่อ้วนฉันว่ากินผักมึง กินผักปันงัวปันควาย <laughs> สมพ่อหมูพันดากินเหมือนงัวเหมือนควายฉันว่าก็เลยกินผักไงเหมือนงัวเหมือนควายมันเลยจะมันแต่เลยกินมันโหลดมันมีปัญญากินพุ่นน่ะเส้นมี เส้นมีพี่น้องพุ่นน่ะโบ้เลยจะมันแต่เลยมีปัญญากินกินไปนะคะเห็นบ่ เดี๋ยวแก่ตัวมาแค่วไม่ดีกินไม่ได้เลยนะเลือดสมันแตนเลยคนก่อน คนก่อน คนให้มันเข้ากันผลอันเครื่องปรุงมันอยู่ข้างล่างเด้ปรุงแล้วเรียบร้อยเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อย ปรุงแล้วใส่ผักใส่หยังแล้วเรียบร้อยกระดูกหมูบู๊กระดูกหมูเนี่ยมันกระดูกสร้าง เสเบิ้งต้มเปื่อยค่ะกระดูกหมูอ่ะ เดี๋ยวเข้าใจว่ากระดูกสร้างเลยคนกระดูกใหญ่ไง ของออสเตรเลียมีแต่แนวใหญ่ใหญ่ ผัวยายชมพู่กะใหญ่เบา อย่าคิดลึกคิดตื้นๆเอาใหญ่นี่หมายถึงว่าผัวยายชมพู่นี่คนตัวใหญ่ตัวอ้วนเพราะว่ากินหลายชมพู่เลี้ยงดีไง <laughs> มันผัวเลี้ยงเด้ ผัวเมียเลี้ยงผัวเลี้ยงดีหลายอ้วนออกอ้วนออกเพราะหยังบ่เฮ็ดกับข้าวแซ่บมา <laughs> บ่เลิศสมัยแต่นี่ มื้อแรกลูกสาวก็จะเฮ็ดอัน สเต็กเนื้อ สู้กิน มาเลิศสมัยแต่เลย เส้นหมี่เส้นหมี่ เส้นหมี่นะคะเส้นหมี่เดี๋ยว มันฮ้อนเด้มันฮ้อนมันฮ้อน เส้นมันติดกัน เลิศ แซ่บครับ มีผักคะน้าบ่มันผักผักคะน้าเหรอเนาะกวางตุ้งเนาะผักคะน้ากวางตุ้ง ใบกะเพรา ใบโหระพา บนใบกะเพราใบโหระพา แซ่บครับ กระดูก กระดูกอ่อน เสียงนกห้องจิ๊บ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  นกมันจีบกันไง เลิศ แซ่บ เลิศ สมันกัน น่ะเส้นน่ะ เลิศสมันกันพี่น้องเผ็ดแห้งขอกินคนก่อนเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ด เผ็ดน้ำส้มสายชู เปื่อยคัก กระดูกหมูต้มเปื่อยๆมันแซ่บ เนื้อมันหอม ได้กินกระดูกอ่อนนำ โอ้ยฮ้อนฮ้อน ว่าคันมันเปื่อยมันแกะง่าย ตอนข้อยไปเที่ยวเมืองไทย อยู่ซอย 4 สุขุมวิทซอย 4 หม่องกลางๆ ซอย มันสิมีร้านก๋วยเตี๋ยว เพิ่นขายฮอดประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ ขายหมดมื้อฮอดทุ่มหนึ่ง ไปกินร้านเพิ่น เพิ่นจำได้ ก็ไปกินดู ไปยามใดไปกินหั่น ขอกระดูกหมูเพิ่น เพิ่นให้หลายๆ กระดูกหมูสี่ห้าตอนพุ้นน่ะ แต่มันก็บ่ตอนใหญ่ส่ำนี้ดอก ตอนส่ำนี้ล่ะ ตอนส่ำนี้ มันบ่ตอนใหญ่คือของข่อย เพิ่นให้สี่ห้าตอน เพิ่นใจดีไง เพิ่นรู้ว่าข่อยมักกินกระดูก ชาติที่แล้วเป็นหมา มักกินกระดูก หอมหอมหอม แซ่บ แซ่บ อากาศแบบนี้ดี บ่ฮ้อนบ่หนาว กำลังดีเลย แต่ว่าคันไปอยู่ข้างนอกก็ฮ้อนอยู่ มัน 27 องศา อยู่ในบ้านมันเย็นไง อยู่ในบ้านมันเย็น มันเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิ อากาศมันดี ถ้าเป็น ทุกปีนะอากาศนี่นะ ช่วงใบไม้ช่วงดอกไม้ออก พ่อใหญ่สิพายายผู้ขับรถไปในชานเมือง ไปในแบบว่าที่มีสวนผลไม้สวนอัน ดอกไม้เนี่ย ขับรถพาเมียไปเบิ่งปีนี้ไปบ่ได้ ออกจากบ้านเกิน5 กิโลก็บ่ได้ปีนี้ เพิ่นล็อกดาวน์ ยามใดบุเพิ่นสิเซาล็อกดาวน์ ออกจากบ้านเกิน5 กิโลบ่ได้พี่น้อง น่าเบื่อหน่าย ไปไสก็บ่ได้ อยู่บ้านกินอย่างเดียวโอ้น่าเบื่อหน่าย ปกติทุกปีอยู่ สิไปเที่ยว สิไปเที่ยว ปีหนึ่ง2-3เที่ย ปีนี้ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยช่วงเดือนมกรา จนนี้บ่ทันได้ไปเที่ยวไสอยู่ไปบ่ได้ ขนาดจองตั๋วสิไปอั่น ตั้งปีที่แล้วล่ะต้นปีที่แล้ว ไปเที่ยวยุโรป แคนเซิลบ่ได้ไปจ้อยโควิดโคดักนี่ล่ะเลยบ่ได้ไปไส อยู่แต่บ้านกินโซ่อย่างเดียวโอ้ย ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาก็บ่ได้ หนำซ้ำ ออกจากบ้านบ่ได้เกิน5 กิโล ข่อยละงึด ออกจากบ้านเกิน5 กิโลก็บ่ได้โอ้ อยู่บ้านกิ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 นอ้วนอ้วนอ้วนออกอ้วนออก พี่น้องเอ้ย โรคภัยก็บ่ค่อยระบาดมันเซาระบาดแล้วล่ะตะกี้มันระบาดคักอยู่ บัดนี้มันก็เริ่มซาๆแล้ว แต่เพิ่นยัง ปิดกั้นขอบเขตอยู่ ก็แต่บ่ได้น่าเบื่อหน่ายพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านกิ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 น ไปอันช้อปปิ้งสปริงเวลก็บ่ได้เลยอยากไปอยากไปไปบ่ได้ เบื่อไปทีนี้ สิหาแนวเฮ็ด อ้อนผัวขอผัว เฒ่า มีหมู่เพิ่นเขียนมาอยากให้ยายชมพู่รีวิวนั่นรีวิวนี่ หลายคน เลยอ้อนผัว เว้าจนผัวยอม เฒ่า ข้อยอยู่บ้านซื่อๆ ข้อยกินอย่างเดียว กินโซ่อย่างเดียวอ้นออกอ้อนอวก บ่ได้เฮ็ดหยังเลย เฮ็ดแต่งานบ้านงานเรือนไปเที่ยวไสก็บ่ได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตา ออกจากบ้านบ่ได้ ก็อยาก รีวิวของให้หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นติดต่องานมาให้รีวิวนั่นรีวิวนี่ให้ไง บ้านนี้ก็เลย say yes พ่อใหญ่อ่อนพ่อใหญ่อ่อนแบบโอ้ยอ่อนแบบว่า <laughs> นอนอ่อนเอา <laughs> มันนั่งอ่อน <laughs> นอนอ่อน <laughs> จนได้พ่อใหญ่ใจอ่อนพ่อใหญ่ใจอ่อนพ่อใหญ่โอเคโอเคแล้วแต่เจ้าเฮ็ดแต่เฮ็ดไปแต่เจ้ามีความสุขซั่นว่า <laughs> ก็เจ้าสิรีวิวหยังล่ะ แล้วแต่หมู่เพิ่นสิให้รีวิวซั่นดอก แล้วแต่เจ้าของ สินค้าเพิ่นดอกเพิ่นสิรีวิวหยังก็รีวิวน่ะ คันของมันบ่ดีคันของมันบ่ผิดกฎหมายดอก ขอผัวจนได้ขอแล้ว ผัวใจอ่อน ผัวยอมเลยเนาะแต่มันสั่งเนาะ เป็นเมียที่ดีอ่อนเอา กระดูก บัดนี้ผัวเปิดทางให้ ผู้ใดน่ะ ที่สิให้ยายชมพู่น่ะรีวิวของให้นะ โฆษณาของให้ เมสเสจมา ในดูเฟซบุ๊กนะ ชมพูแสงจันทร์เฟซบุ๊ก เมสเสจมา ติดต่อมายังผู้ที่เฮ็ดให้ ที่ว่างๆแกเซ็ง มันแซ่บเบิ่งเนื้อมัน เพิ่นปิดประเทศบ่ฮู้ปี2ปีบ่ฮู้แล้วแต่เพิ่น ประเทศบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปไสบ่ได้ หางานเฮ็ดแกเซ็ง ปกตินี่ อยู่บ้านกินโซ่ ทำงานบ้าน อยู่บ้านประมาณเดือน2เดือนหรือ3เดือนก็พากันไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ คันบ่ไปเมืองไทยก็ไปทางยุโรป ไปทางนั้นทางนี้ มันก็บ่เบื่อมันก็บ่เซ็งไงมา บาดทีนี้มันไปไสบ่ได้เบื่อมันเซ็งในบาดทีนี้ เนาะจะมีแซ่บ เนี่ยทุกแห่งแบบว่าอยู่ซื่อๆว่าเป็นคนมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ๊อกติ๊กจ๊อกจ๊อกมาได้ผู้ใดสิให้ได้ผู้รีวิวของให้ ติดต่อมาติดต่อมาเลยชมพู แสงจันทร์ระฆังการันตีของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกา เนาะ มาเล่เข้ามา ติดต่อยายพูดมาเลยผู้ใดสิให้รีวิวหยังให้ ยายพูดเป็นคนเว้าเก่งได้หรอ ยายพูดเป็นคนเว้าเก่ง เว้าตลกสนุกสนานเห็นปะ ยายพูดขายของเก่งได้สมัยก่อน แต่ยายพูดมาขายได้ยายพูดรีวิวให้แฟนคลับรีวิวให้หมู่เพิ่นจ้างสินะจ้าง เท่าไรก็แล้วแต่ผู้เพิ่นเนาะแล้วตกลงราคากันเอาตัวเนาะเห็นปะ <laughs> เห็นปะ เพิ่นสิให้เท่าใดเนาะ หรือกันสิให้ยายผู้เฮ็ดฟรีก็ได้บ่เป็นหยังคันบ่ เหลือตนยายจะผู้แบบใส่แรงงานผู้เฒ่าจังซี่นะ คันบ่ได้คิดว่าโอ้ใส่แรงงานผู้เฒ่าฟรีจังซี่นะบ่ <laughs> แกบ่เป็นหยังเฮ็ดให้ได้อยู่เด้ <laughs> ว่าคันบ่คิดเหลือตนแบบโอ้ใส่แรงงานผู้เฒ่าฟรีตัวนี้บ่ดีบ่ดี <laughs> นะ บ่ เลือดเสม็นแต่เลย มันติดตัวนี้เลย มันแซ่บบังอยู่ในเนี่ยมันอยู่ในโพรงอยู่ในหูมันเนี่ยทำเจ้าแม่นาคีเนี่ย เนาะ เรื่องคนแบบ รวยแล้วจะทำงานทำไม จะรีวิวเอาเงินทำไมรีวิวให้เขาฟรีสิค่ะรีวิวให้ฟรีก็ได้บ่เพียงขันบ่เดี๋ยวตัวนี้จะพูดกันบ่คิดว่าใส่แรงงานผู้เฒ่าฟรีอ่ะบ่เป็นหยังยังพูดว่าง่าย ว่าง่ายพูดยังพูดอ่ะ บ่เว้ายากเนาะ บ่จะบ่ตั๋วกัน บ่จะบ่ตั๋วกันบ่หลอกกัน เห็นบ่พี่น้อง ตั๋วกันหลอกกันบ่ดี ทำไมซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานดีเด้ การเฮาค้าขายขายของสิเฮาต้องเป็นคนดีจริงใจกับลูกค้า จริงใจกับผู้ร่วมงานเนาะ สมัยก่อนเนี่ยผู้ขายลอตเตอรี่โอ้ขายดีเด้วันนี้ผู้ว่ามวนเราดีไง แต่คนชอบ แถว ภูเก็ตปะตองกำมะลาที่ฮู้จักเย็นผู้หมด ไปขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ปะแจ้ข้างเจ๊ก็เปิดลอตเตอรี่ออกไอ้มัดชาแจ้มัดชา <laughs> ตลกตลกตลกเด้เย็นผู้เป็นคนว่าผิดๆถูกๆแต่จริงใจนะ จริงใจค่ะ ยายผู้อยากรีวิวของเลยพอยายผู้บัวหมักอ๋อ ยายผู้มากหมักรีวิวของหรือแบบขายของสินะเห็นปะ แต่ผัวบ่เปิดทางให้แต่เดี๋ยวนี้ผัวเปิดทางให้แล้ว ผัวเปิดทางให้สุดยอดเลยผัวนี่เบา ผัวเปิดทางให้แล้วนะคะจะทำอะไรผัวเปิดทางให้หมดขออย่างเดียว อย่าทำอะไรผิดกฎหมาย ไหม ทำอะไรที่แบบมันถูกที่ถูกทางน่ะผัวไม่ว่าแล้ว ผัวฉันน่ะผัวใจดี รู้สึกว่าเป็นไอ้ผู้อยากจะหาของเฮ็ดอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่ กระดูกวะ มากินเกลี้ยงตับไปได้มา แต่ไม่แต่ไหนกินบ่ให้เหลียให้ขวางมันไม่แต่กระดูกเต็มเลยโอ้ก็ระเงิด แต่ไม่แต่ไหน ลมแห้งค่ะ มาได้บริแทงรีวิวของให้ ราคาคุยกันหลังไมค์แล้วแต่คนจะให้ เออแต่มันกันเลย ถ้าจะให้รีวิวฟรีก็ได้ไม่ว่ากันใช่ไหมสงสารคนแก่นะ ทำได้หมดอะยายพูดง่าย ของเดียวอย่าหลอกยายพูนะ หลอกยายพูไม่ได้นะจะบอกให้ เพราะพวกคุณไม่ได้เป็นผีไง หลอกไม่ได้หลอกยายชมพู่อ่ะ อย่าหลอกกันเด้อ มันบ่ดี ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปเพิ่นว่าบ่ เราจะมันจัดนี่กินอันนี้มันเนี่ยบ่ เราจะมันจัดเลย มันแสบไหมมันเป็นเอ็นมันเนี่ยมันออกมาได้มันมึนตุลุยตุลุยอยู่นี่ มีดก็บ่ได้เอามา เอายืมมีดเนี่ยเอามีดไม่ข่อยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันเป็นตุลุยตุลุยอยู่น้อยๆหรอกมันอยากเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย มันอยู่ข้างในเนี่ยเห็นบ่นี่อันเนี่ย อันเป็นนอออกมาเนี่ยเห็นบ่แสบมันบ่ได้ บ่ได้ก็บ่เอานะ เลยไม่จัดเนี่ย มีแฟนคลับบอกว่าถ้าจะรีวิวครีมนั้นหน้าดำอย่างนี้รีวิวครีมจะมีคนซื้อเหรอสันเอา <laughs> อย่าไปดูถูกกันคนเฮาหน้าดำได้เมื่อใครมันก็แบบว่ามันก็ขาวได้เห็นบ่ ดำได้มันก็ต้องขาวได้อย่าไปดูถูกกันเรื่องหน้าตาผิวพรรณคนเรา ใครๆเขาก็อยากเกิดมาสวยกันทั้งนั้นแหละมา เกิดมาสวยแล้วนะถ้าดูถูกคนอื่นมันก็ไม่สวย มันก็ไม่สวยหรอกแต่เกิดกี่ชาติมันก็ไม่สวยเป็นคนเลวอยู่ดี คุณจะชอบคนเลวหรือจะชอบคนขี้เหร่นะ ถึงจะแต่ไม่สวยถึงจะขี้เหร่นะความสามารถถึงสูง <laughs> เลิกกันนะกันเลยเบา <laughs>